บัดนี้วันที่ หก มีนาคม สองห้าหกแปด ครั้งที่ หกสิบสาม ข้าพเจ้าวิชดา โตไพบูลย์ขอถวายเสียงสวดพยาย พระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา อริยบูชา แด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ บทสวดที่หนึ่ง ชุมนุมเทวดา สมันตาจักรวาลิสุ อัฏฐหัสสุเทวตาสัทธมังมุนิราคัจจสุตันตุตัสสะโมคลังสเกกาเมจรูเปสิริคัตตลิเกจันตวิเขวิมาเนทีเประเขจคาเมตาลุวานาไคหะเกหาวตุมิหิเขเตคุมาจายันตุเทวาชาลาวสิเนยัคขธรรมนาติรันตาสันติเกยังมุนิวาสังมาตโวเมสุตันตุธรรมสวนากาโลอยัมพนัน ธรรมสวนากาโลอายัมพัทันตาธรรมสวนากาโลอายัมพัทันตาบทสวดที่สองบทบูชาพระรัตนตรัยอิมานิสกาเลนะพุทธังภิปูชยามะอิมานิสกาเลนะธัมมังภิปูชยามะอิมานิสกาเลนะสังฆังภิปูชยามะบทสวดที่สามบทกราบพระรัตนตรัยอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ บทสวดที่สี่บทสวดนมัสการพระพุทธเจ้านะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะบทสวดที่ห้าบทสวดไตรสรณคมพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยมปิสังฆังสรณัง คัจฉามิตติยมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยมปิสังฆังสรณังคัจฉามิบทสวดที่หกบทสวดสัจจกิริยาคาถานัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเนสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา บทสวดที่เจ็ด บทสวด มหาสมัยสุตังเอวเมสุตังเอกังสมยังภวาสเกตุวิหารติกปิลวัตถุนุมหาวเนมหัตตาภิกขุสังเครานันจิงปัจจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพวะอรหันเตหิทัสสะหิโลกธาตุหิเทวตาเยกุเยนะสันปติตาโหติภวันตังทัสนายะภิกขุสังฆัญจะอาทโขจตุนังสุทาวากาสิกานังเทวานังเอตาลาโถสิอยังโขภควาสเกสุวิหารติกปิลวัตถุมิมหาวเนมหัตตาภิกขุสังเครานันจิงปัจจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพวะอรหันตหิทัสสะหิโลกธาตุหิเทวตาเยกุเยนะสันติปตาโหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังฆัญญายมุนามยัมปีเยนะภควาเตนุปสังกเมยะมะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกอิปัญเจขคถาภาเสยยามาติอาตโกตะเทวตาเสยยาถาปิภาวะระปุริโสมิจิตังวาพาหังปสาเสยยาปสาทิตังวาพาหังสัมมิเชยยะเอวเมวะสุทาวาเสตุเทเวสุอัตตริยาหิภวันโตปุระโตปะตุหังตุอาเทาโขตาเทวตาวันตุอภิวาเทตวะเอกมันตังอาคังตุเอก กมันตังที่กังขูเอกตเทวตาภวันโตสันติเกอีวังคาถามาภาสีธรรมาเยปวนาสมิงเทวกายาภามาคตาอาตัพหะอีวังธรรมะสมัยยังทักขิตาเยวะอปราชิตาสังคามติอาทโขอปราเทวตาวันโตสันติเกอีมังคาถาภาสิตาระภิกขโวสมาคาหังสุจิตตังอัตโนอุชุกะมะกังสุสา ลิถิวะเนตาหิคาเหตวาอิทริยานิรักขันติปจิตาติ อาทาโขอปราเทวตาภวันโตสันติเกอิมังคาภาถาอภาสิเจตวาขีรังจิตวาปะขีรังอิทังขีรังโอทะ จามนะเนชาเตจรันติสุทาวิมาลาจักขุมาตาสุทันตาสุสุนาคาติอัตโขอปราเทวตาวันโตสันติเกมังคาถาภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนะเตภิ คามิสันติอปารายะภูมิปหายมนุสสังเทหังเทวกายังปริบูเสนตันติติอัตโขภควาภิกขุอามันเตสิ เย เยขุเยนะภิกขเวทัสเสสุโลกธาตุเสวตาสันติปติตาคันถาคตังทัสนายะภิกขุสังกัญญาเยปิเตภิกขเวอาเหสุงอติตมทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตระมาเยวะเทวตาสันติปติตาอาเหสุงเสยยาถาปีไมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวทวิสันติอนาคธรรมทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตระมาเยวะเทวตาสันติปติตาภวิสันติเสยยาถาปีไมหังเอตระหิอจิกิสามิภิกขเวเทวากายานังนามิมิกิตยีสามิภิกขเวเทวากายนังนามามิเถสิสามิภิกขเวเทวากายนังนามามิตังสุนาถาสาธุกังนามาสิกโลธาภาสิ สามิติเอวันพันเตติโขเตภิกขุภวันโตปัจโจสิภควาเอตระโหจะ สีโลกมนุสกสามิยัตถกุมาตาทัสสิตาเย สิตาสิริคัพพลังปหิตตาขมาหิตาปูถูสีหาวารสีนาโอมหังหาพิสามุโนโอทาตามนาสาสุทธาวิปัสสนะ มะมาวิลาพินโยปัญจสเตตตวาอวเนกปิลวัฏเวตโตอมันตยีสัทธาตวเกสาละเนระเตเทวากายาภิกันตาเตวิชานาถาภิโกโรเตจาคัปปมะกลุงสุตวาพุทธศาสนังเอเตสัมปตุระหูยานังอมนุสสานาทัสนังอเปเกสตะมัคทะขุงสหัสสังอะหาลันตลิงสตังเอเกสหัสสามะอมนุสสานามัทธาสุงอเปเกนันตามัทธาขุงสีตาปภาบุตราอาสุงตัจจสัพพาวิยายาวกิตวานจตุมาตโตอมันตยีสัทธาเตาเกสารเนระเตเทวากายาภิกันตาเตวิชานาถาภิกโวเยโวหังกิตยีสามิคีลาหิอนุปุปะโสสัตตสหัสสายาขากุมมากปิลวัฏเว อิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยัสสติโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนางสมันติงวานางชาสหาสาเคมวัตตายะขานานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยาสติโนโมทมานังอภิกามุงภิกขุนางสมันติงวานาง สาตาคีราติสหาสายะขานานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยาสติโนโมทมานังอภิกามุงภิกขุนางสมันติงวานางอิเจเตโสสะสัสหาสายะขานานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยาสติโนโมทมานังอภิกามุงภิกขุนางสมันติงวานางเวสามิตาปัญจสัตตายะขานานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยะสัตติโนโมทมานังอภิกามุงภิกขุนางสมันติงวานางกุมพีโลราชาคาหิโกเวปุตตัสสานิเวสนังพินโยนางสัตตาสหาสังยะขานังปายีรูปาสติกุมพีโลราชาคาหิโกโสปาคาสมันติงวานางปุริวัญจทีสังราชาทัตโลปสาสติขพพานังอธิปติมหาราชายะสัสสิโตปุตตติตัสสะภะคะโวอิทธมนามหาพลาอิทิมันโตชิติมันโตวันโตยะสติโนโมทมานังอภิกามุงภิกขุนางสมันติงวานางทักษิณันจทีสังราชาวิรูโท ตัปปสาสติกุมภาทานังอธิปติมหาราชายะสติโตปุตตติตัสสะภะคะโวอิทธมหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยะสติโนโมทมานังอภิกามุงภิกขุนางสมันติงวานางปัจฉิมันจทีสังราชาวิรูปักโขปัสสสตินาคานังอธิปติมหาราชายะสัสสิโตปุตตติตัสภะคะโวอิทมนามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยะสติโนโมทมานังอภิกามุงภิกขุนางสมันติงวานางอุตเรนทีสังราชากุเวโรตัปปสาสติทักขานาธิปติมหาราชายะสัสสิโตปุตตติตัสภะคะโวอิทมนามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยะสติโนโมทมานังอภิกามุงภิกขุนางสมันติงวานางปุริมทีสังทาราโถทักษิเนนะวิรูทักโกปัจฉิเมนะวิรูปักโขกุเวโรอุตรังทีสังจัตตโลเตมหาราชาสมันตาจตุโลทีสังทัทธรามนาอาคาสุวันเนกปิลวัฏเวเตสามายาวิโนทาสาอาคูวัจนานิกาสธามายากุเกถุเวเกตุวิทูจวิโทโจสหาจันทโลกามัสเสโถจากินนุมัทุนิมัทุจะปนาโทโอปมัตโยจะเทวสุโตจะมาตลิงจิตตเสโนจะคัปโพนโรราชาชโนลโภอาคูปัญจสิโขเจวัตติมพลูสุริยาวัชตาเอเตจันเขจราชาโนคัปภาสหาราชุวิโมทมานาภิกาโมภิกขุนางสมันติงวินาอาถาคุณนาลักษานาคาเวสาลาสหตพกากรรมสัสสะตลาอาคูปายาคาสหายาติพิยามูนาทัตตลัฏฐาจาคูนาคายสัสสิโนเอราวันโนมหานาโคโสปาคัสสมันติงวนางเยจาคาสะ ราคาราเชสหาสาหารันติทิพาทิชาปาขีวิสุทธาจากขูเวสา เวหายาสาเตวนาวัชตาจิตตาสุปันนาอิติเตสานา มังพยายันตทานา คาราชานมัสสิสุปันนโตเขระมกาสุโธสันหาหิวาจาหิอุปวัยะยันตาสุนาคาสุปันนาสมณะมะกังสุพุทธังชิตาวชิระทัเถนะสามุทังอตุลาจิตาภาตโลวาสัตวัตใสเตอิทธมันโตยัสสัตสิโนกาลกัญชามะหาพิตมาอสุราธานาเวคัสสาเวปจิตติสุจิตติจะปหานาโทนมุจจิตหัตตะตัมจะพลุตรังเอเพเท เวโลจะมานามกาสันนัตวาพลิงเสนางลาหูพัทธมุปาขมังสามโยธานิพัทันเตวิขูนางสมันติงวินางอาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวายโยตขาข้ามูวาลุนาวาลุนาเทวาโสโมจยัสสสาสหาเมตตากรุณายิกา อาคูเทวายาสัตติโนทัสเสเตทัสทากายาตเพนานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยัสสันติโนโมทมานังอภิกามุภิกขุนางสมันติงวะนางเวทูจะเทวาสหารีจะอาสมาจะทูเวยามาจันทสูปนิสาเทวาจันทมาคูปุรกิตาสุริยัตสูป นิสาเทวาสุริยามาคูปุรกิตานักขันตานิปุรกิตวาอาคูมัน ทะพลาหกา วสุนาวาสโวเศโถสกุปาคาปุริทาโกทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวนิโนทิบันโตชุติบันโตวันวันโตยัสสติโนโมทมานังอภิกามุงภิกขุนางสมันติงวินางอาถาคูสหาภูเทวาชาลามคีติขาริวะอธิกาจโรชาจะอุมาบุพาสีภาสิโนวารุณาถาธรรมาจะอชุตาจะอเนชกาสุเคยยารุจิราอาคูอาคูวาสวะเนชิโนทัสเสเตทัทากายาสัพเพนานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยัสสติโนโมทมานังอภิ อภิกามุงภิกขุนางสมันติงวินางสมา นามหาธรรมนามนุสามนุสุตตมาขีคาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาอาถาคูหารโยเทวาเยจาโลหิตวาสิโนปาลคามหาปาลคาอาคูเทวายัสสติโนทัสเสเตทัสทากายาสเพนานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยัสสติโนโมทมานังอภิกามุภิกขุนางสมันติงวินาง สุกาอรุมหาอรุณาอาคูเวคานัสสาสหาโอทาตะเขยหาปาโมกขาอาคูเทวาวิจักขนาสตามตาหาคะ หาราคาชามิสกาจยัสสติโนทานายาอาคาปชุนโนโยทีสาภวิวัสติทัสเสเตทัสทากายาตเพนานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยัสสติโนโมทมานังอภิกามุภิกขุนางสามันติงวินางเขมิยาสุติตายามาคันธกาจยัสสติโนคัมพิปกาอารามาเสถาโชติมนาจะอาสวานิมาลติโนอาคูอาถาคูปาลนิมิตาทัสเสเตทัสทากายาสเพนานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยัสสติโนโมทมานังอภิกามุภิกขุนางสามันติงวินางทัสเสเตเทวานิกายาสเพนานัตตวนิโนอิทิมัน นามันวะเยนะอาคารจูนเยจันเขสทิสาสาหะ ปวุฒาชาติมะขี ลังโอคตินะมะนาสาวังยัก เขโมคะตะลังนาขังจันถังวาสิตาสิตังสุภามาปรมัตโตจาบุโตอิทิมโตสหัสสันนังกุมาโลติโสจะโสปาคาสามันติงวะนางสหัสสะพัมมโลกานังมหาพัมมทิติทัติอุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยัสสสิโตทัสเสธาอิสลาอาคูปันเจกาวัสสวัตติโนเตสัญจมัชโตอาคาหาริโตปริวาริโตสัพเพจะ เตจะสเพอภิกันเตจินเทเทเวอภัมมะเกปาลาเสนาอภิกามิตัสสะกันหัสสามัทิยังเอถะกันหาถะพัทธมะ ถะลาเคนะพันธมัทุโวสามันตาปริวาเลถามาโวมุจิงถาโกจิงนางอิติตัถามหาเสโนกันหาเสนังอเปสยิงปรินาตะละมาหัจจสาลังกตวาเพละวังยะถาปวุตโกเมโถนะถะนะยันโตภวิชุโกตถาโสปัจจุมาวัตติกังสังกังทูอะสยังวะเสตัจจะสัพพามิยายะวกิตวานัจจตุมาตโตมันตยีสัทธาสาวเกสารเนระเตมาละเสนาภิกันตาเตวิชานาถาภิกโวเตจาคัปปะมะกะลุงสุตวาพุทธศาสนัง วิตลาเคหิปกามุงเนสังโลหัมปิอิทยุงสัพเพวิชิตสังคามาพยาตีตายสัสสิโนโมทันติสหาภูเตหิสาวเกเตชเนสุตาติ บทสวดที่แปดธรรมจักรวัตสูตรเอวันเมสุตังเอกังสัมมยังภวาพานสียังวิหารติกติละวัตถุพิฆาทเยตละโขภวาปัญจวัคคีย์ภิกขุอมันเตติทเวเมภิกเวอันเตปัจฉิเตนะวิเสวิตพายโยจายังกาเมสุกามาสุขัตนุกายุโคหีโนคัมโมโปถุนตนิโยอนาริโยอนัตตสัญญิโตโยจายังอัตตลิขานุโยโคทุโขนาริโยอนัตตสัญญิโตเอเตเตภิกเวอุโภอันเตอนุปคัมมะมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะภิสัมพุทธาจักขุกรณียา อุปัสมายะวิญญายาสัมโพธายานิพพานายาสังวัตติกตมาจาสาภิกเวมัชฌิมาปฏิทาขคเตนะภิสัมพุทธาจักขุกรณียานะกติอุปสมายะวิญญายาสัมโพธายานิพพานายาสังวัตติอายะเมวะอริโยอัคคังกิโกมัตโกเสยยังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาชีโวสัมมาวายามสัมมาสติสัมมาสมาธิอายังโขสาภิกเวมัชฌิมาปฏิปทาขคเตนะภิสัมพุทธาจักขุกรณียานะอุปสมายะวิญญายาสัมโพธายนิพพานายาสังวัตติทางโขปนาภิกเวทุกขายาสัจจังชาติปิทุกขาชราปิทุกขังมรณะปิทุกขังโสกปริเทวทุกขโทมานาตาสาปิทุกขาปิเยสัมโยโคทุกโขวิปิเยวิปโยโคทุกโขยามปิชังนปฏิตัมปิทุกขังสังคิเตนะปัจจุปาทานะขันธาทุกขาอิทังโขปนาภิกเวสมุทโยอายะ สัจจังยายังตัณหาโปโนทาวิกานันทิราคะสหาคาตาตัดลาตัดลาพินันทินีเสยยะทิทางกามตัณหาภวตัณหาวิวาวัตมาอีทางโกปนาภิกเวทุกขนิโรโทยะสัจจังโยตัณหาเยวตัณหายาเสสวิราคานิโทโรจาโคปนิสัตโคมุตติอนารโยอีทางโขปนาภิกเวทุกขนิโรคมินีปฏิปทายะสัจจังอายมะอริโยอัปคังกิโกมัตโขเสยยะทิทางสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอีทางทุกขายะสัจจันติเมภิกเวบุเพนะนุสุเตตุธรรมเมสุจักขุทัพพทิยานังอุทัพพทิวัญญาอุทัพพทิวิชาทัพพทิอโลโกอุทัพพทิตังโขปนิทางทุยทุกขายะสัจจังปเยยันติเมภิกเวบุเพนะนุสุเตตุธรรมเมสุจักขุทัพพทิยานังอุทัพพทิปัญญาอุทัพพทิวิชาทัพพทิอโลโกอุทัพพทิตังโขปนิทางทุกขายะสัจจังปเยยันติเมภิกเวบุเพนะนุสุเตตุธรรมเมสุจักขุทัพพทิยานังอุทัพพทิปัญญาอุทัพพทิวิชาอุทัพพทิอโลโกอุทัพพทิอีทางทุกขนุโยอริยสัจจันติเมภิกเวบุเพนะนุสุเตตุธรรมเมสุจักขุทัพพทิยานังอุทัพพทิปัญญาอุทัพพทิวิชาอุทัพพทิอโลโกอุทัพพทิตังโขปนิทังทุกขมิโยอริยสัจจังปหาตพันติเมภิกเวบุเพนะนุสุเตตุธรรมเมสุจักขุทัพพทิยานังอุทัพพทิปัญญาอุทัพพทิวิชาอุทัพพทิอโลโกอุทัพพทิตังโขปนิทางทุกขาธรรมโยอริยสัจจังปหินันติเมภิกเวบุเพนะนุสุเตตุธรรมเมสุจักขุทัพพทิยานังอุทัพพทิปัญญาอุทัพพทิวิชาอุทัพพทิอโลโกอุทัพพทิทังทุกขนิโรโทอริยสัจจันติเมภิกเวบุเพนะนุสุเตตุธรรมเมสุจักขุทัพพทิยานังอุทัพพทิปัญญาอุทัพพทิวิชาอุทัพพทิโลโกอุทัพพทิตังโขปนิทางทุกขนิโรโทอริยสัจจังสติกตัมมันติเมภิกเวบุเพนะนุสุเตตุธรรมเมสุจักขุทัพพทิยานังอุทัพพทิปัญญาอุทัพพทิวิชาอุทัพพทิโลโกอุทัพพทิตังโขปนิทางทุกขนิโรโทอริยสัจจังสัจจิกตันติเมภิกเวบุเพนะนุสุเตตุธรรมเมสุจักขุทัพพทิยานังอุทัพพทิปัญญาอุทัพพทิวิชาอุทัพพทิอโลโกอุทัพพทิทังทุกขนิคามินีปฏิปทาอริยสัจจันติเมภิกเว บุเพนะนุสุเตสุธรรมเมสุจักขุพัตยานังอุทปฏิปัญญาอุทปฏิวิชาอุทปฏิโลโกอุทปฏิตังโขปนิทางทุกขมิคามินีปฏิปทายสัจจังภาเวตพันติเมภิกเวบุเพนะนุสุเตสุธรรมเมสุจักขุทปฏิญาณังอุทปฏิปัญญาอุทปฏิวิชาอุทปฏิโลโกอุทปฏิตังโขปนิทางทุกขมิคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาวิตันติเมภิกเวบุเพนะนุสุเตสุธรรมเมสุจักขุทปฏิญาณังอุทปฏิปัญญาอุทปฏิวิชาอุทปฏิอโลโกอุทปฏิยาวากิวันจะเมภิกเวเมสุจตุสียสัจเจตุเอวันติเวริวังทาวาสากาลังยถาภูตังญาณทัตนังนะสุวิสุทธังอโหสิเนวตาวาหังภิกเวสเทวเกโลเกสมาละเกสพัมมะเกสตมะมิปัจจายะเส เทวมนุสสายานุตลังสัมมาสัมพุทธิงอภิสัมพุทโธปัญจัญญาสิงญาโตจาโขเมทัส ภิกขเวจะมิอิเมสุจตุสุยสัจเจตุเอวันติบริวากังทวาสาการังยะถาภูตังญาณทัสนังสุวิสุทธังอโหสิอาถาหังภิกขเวสเทวเกโลเกสมาละเกสพัมมะเกสตมะพัม มาหิยะปัชฌายะสเทมุสายานุตลังสัมมาสัมพุทธิงอภิสัมพุทโธปัญจัญญาสิงญาณตเมทัศนาอุทปาติอกุเมวิมุตติอายมันติมาชาตินัตถิธานิบุทธโบติธรรมโวจะภควาอัตมนาปัญจวัคคียาภิกขุภวันโตภาสิตังอิมานันอิมัสสิงปานาเวยากนัสมิงทัตมาเนอายสมโตโกดัญญัสสวิรชังวิจมลังธรรมจักขุงอุทปาทิยังกีจิสมุทยธรรมังสัพพันตังนิโรธธรรมันติภวติเตภควตาธรรมจักเกกุมาเทวาสัมสาเวสุงเอตัมภควตาภานิสยังอิติขเมมิกาทาเยนุตลังธรรมจักกังปวัติตังอปริวัติยังสมเนนวาพามเนนวาเทเวนวามเรนวาพามุนาวาเคนหจวาเรากัสมินติ กุมานางเทวานางสัทธังตุตวาจตุมหาราชิกาเทวาสังสาเวสุงจตุมหาคิกานางเทวานางสัทธังตุตวาตาวิทิตาเทวาสังสาเวสุงตวิสานางเทวานางสัทธังตุตวายามาเทวาสังสาเวสุงยามานางเทวานางสัทธังตุตวาสุริตาเทวาสังสาเวสุงนิตานางเทวานางสัทธังตุตวานิมาลตีเทวาสังสาเวสุงนิมาลตีนางเทวานางสัทธังตุตวาปาลนิวัตติเทวาสังสาเวสุงปาลนิวัตตินางเทวานางสัทธังตุวาพามกายิกาเทวาสังสาเวสุงเอตัมภควตาภานสียังอิติขเมมิขทาเยนุตลังธรรมจักกังปวัติตังอภิริวัติยังสมเนวาพามเนนวาเทเวนวามาเลนวาพมุนาวาเกนะเจวาโลกัสมินติอิติตาเตนะคเตนะเตนะมุหุเตนะยาวะพามโลกาอัตตุอภุขจิอายสะทัสสหาราสอิโลกธาตุสังกปิตัมกปิตัมเวทีอปันโมจะโอลาโลภาโตโลเตปตุวะโหติอติกเมฆเทวานังเทวานุภาวังอัตโกภวาอุทานังอุทาเนติอัญญาวัตโกโกทัญโยอัญญาสิวัตโกโกทัญโยติติลังอายสมโตโกทัญญาอัญญาโกตโยเตตนะมามังโหสีติ อิติปิโสพุทธาน บทที่เก้าพุทธานุสติอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุคโตโลกนุอนุตตโรปุริสธรรมสารสัสสาเทมุสานัง พุทโธภควาติบทที่สิบธรรมานุสติสวากขาโตภตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเฮปติโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตัพโพวิญญูติบทที่สิบเอ็ดสังฆานุสติ สุปฏิโนภโตสาวสังโฆชุปโนภโตสาวสังโฆยายะปโนภโตสาวสังโฆสามีจิปโนภโตสาวสังโฆยะทิทางจัตตาริปุริสยุคาริอัฏฐปุริสรกะเอสาวโตวาสาสังโฆอานิโยปาวนโยทักษิณโยอัญชลีกนิโยอนุตตรังบุญญาเขตังโลกันสาติ บทที่สิบสองสักกตวาสักกตวาพุทธรัตนังโอสพังอุตกังวรังหิตังเทวามนุสานังพุทธเชเจนะโนสันนาสันติวาปัทวาสัพเพทุขาวูปสเมนตุเตสักกตวาธรรมรัตนังโอสพังอุตกังวรังปริลาหุปัสมนังธรรมเตเชนะโสทินานาสันตุปัทวาสัพเพพยาวูปสเมนตุเตสักกตวาสังฆรัตนังโอสพังอุตกังวรังอาเนยาเปาเนยาสังคเตเชนะโสทินานาสันตุปัทวาสัพเพโลคาวูปสเมนตุเต บทที่สิบสามชินบัญชรชยาสนากตาพุทธาเจตวามาลังสวานังเจตุสัจจารพังราสังเยปิวิสุนารัตหะตันหังกลาโทโยพุทธาอัตวิเตนายกะสเพปติโตไมหังมัตตเกเตมุนิสลาติเตปติโตไมหังพุทโธธัมโมทวิโรจเนสังโฆปติโตไมหังอุเรสัพพคุณากโลหัตเยเมอนุโลสาริปุโตจะทักษิโกทัญโยปิธิภาคติมุโอคัลลาโนจวามะเกทักษิเนสวเนไมหังอาสุอนันตลาอุโดกัสสโปจมหานาโภภาสุงวามโสตะเกเกตโตปิธิภาคติสุริโยวะปะพังกิโลสินสินิสินโนสิริสัมปโนโสปิโตมุนิมุงคโลกมากัตโตเทโลมเหสีจิตตวาโท วัฏโกโสไมหังวันนิจังปฏิทาสิคุณากโลบุญโนอังคุลิมาโลจะอุปาลีนันทสีวลีเทราปัจจอิเมธาตานาลเตติลกามามาเสสาสีติมหาเทระวิชิตาชินสาวกาเอเตสิติมหาเทระชิตวันโตชิโนรสาชลันตาสีระเตเจระอังคมังสือสนิจัง รัตนังบุรโตอาสีทักษิณเมตสุตกังเจทางปัจจโตอาสีวาเมอังคุลิมาลกันขันธโมละปริจันอาดานายาเวสุตกังอาคาเสจนังอติเสสาปการสันตาชินานาวสังยุตตาสัพปปกาลาลังกตาวาตตาทิฉันชาตาปาหุนาอุปัตวาไสสังวินยังยันตุนันจันทิจันเตสเมเกตกิเจนะสทาสัมพุทธตังชินปัญชนามิมหาวิหารันติมหิตเลสัทธาปาเลนตุมังสเพเตมหาปุเสสภาอิเจวันมันโตสุคโตสุรักโขชินานุภาชิตุปัตโวธรรมานุภาชิตาริสังโฆสังฆานุภาชิตันตรายโยสัมธรรมานุภาปาริโตจารานิชิปันนัชเลติ บทสวดที่สิบสี่พาหุงหาการพาหุงสหธรรมิมิติ ตาสาวุนทางคีเมคลังอุทิตโมละสะเสนามาลังทานาทิธรรมวิชินาทิตวามุนินโทตันเตชะสาพตุเตชยมังคลานินาลา มาลาติเลกะมะภิจุติตาปรันติโมลัมปนาละวะกะมะขมะยักทยักขันขันติสุทันตวิชินาทิตวามุนินโทตันเตชะสาพตุเตชยมังคลานินาลาคีลิงคจวรังอติมัทภูตังคาวกิจักกัตมีวัตุธานุนันตังเมตังพุเสกัตวิชาชิตวามุนินโทตันเตชะสาพตุเตชยมังคลา อุคิตาคมติอัตตทุธานุนันตังคาตวันโยชามาขังมุลิมาวันตังอินทีพิสังทัพโนชิตวามุนินโทตันเตชะสาพตุเตชยมังคลานิ กัตนากาตมุลังอิวคมิยาจิจายคุวัจนังชยกายมาเชสันเตนะโสมวิชนาทิตวามนินโทตันเตชะตาพตุเตชยมังคลานิสัจจังวิหารยมติสัจจกวาทเกตุงวาทาพิโลปิตมนังอติอัตถภูตังปัญญาปฏิปัจจริโตชิตวามนินโทตันเตชะตาพตุเตชยมังคลานินันโทปนันทคุจังมิหุทังมหิติงปูเทนะเทระคุชเกตมาปยันโตอินทูปเทวิชินาชิตวามนินโทตันเตชะตาพตุเตชยมังคลานิ อุทคาหาอิทิคุจเคนะสุหาทหาธรรมพัมมังวิสุทธิชุติวิกาพิธานังยานาคเทนวิชินาชิตวามุนินโทตันเตชะตาพตุเตชยมังคลานิเดตาปิดพุทธยมังคลาอัฏฐาคาถายโยวาจโนทินันทิเตสารเตมทันติอิตวานะกะวิวิพานิจุปัตตวาจุปัตถวานิโมขังสุขังอธิเมยนโลสปันโนมาโกนิโกนาโถอิตายะสัพพปารินังภูเลตวาปารมีสัตโตปัตโตสัมโพนิมุตตนังเอเตนะสัจวัจนะโหนตุเตชยมังคลังชยันโตโพธิยามูเลสกยานังนันติวัตนังเอวันตวังวิชโยโหหิชยันตุชยมังคะเลอปาราสิปาลังเกสิเตปะมิโมคะเลอภิเสเกสัพพุทธานังอาคาปโตมโมตติสุรังกัตตังสุมังคลังสุสุหิตังสุขโนสุมุตโตสุยังพามจาริสุปทักษิณังกายกมังวาจากมังปทักษิณังปทักษิณังมโนกมังปฏิติเตปทักษิณาปทักษิณานิกัตวานลพันตะเขปทักษิเนพตุสัพพมังคลังนะกันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสทาสถิบนตุเตภวตุสัพพมังคลังละกันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนะสทาสถิบนตุเตภวตุสัพพมังคลังละกันตุสัพพเทวตาสัพพขังอนุภาเทวสทาสถิภวันตุเต วันที่สิบ บทที่สิบห้า ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีทุเปคะเลโพธิกะเลติงตหิงตาธรรมเทนะภวันตุปูชิตาโสทิงกโรเตนะวิหารมันทะเลเทราจมัญชานวกันจวิกโวสารามิกาธานปฏิอุปลคาคาบาจเทสานิกมาจิสลาสัพพมุตุปุตตาสุกิตาวันตุเตชลาพุตาเยปิจาสปสังเกชชาตาทโวปปติกานิยานิกังธรรมวรังปกิจเตสเพปิทุกขสุกลนตุสังขยังท้าตุติรังสตังธรรมโมธรรมทลาจบุคลาสังโฆสมาสวัสโคนะอัตยะจะอิหัตยะจะอเมรคตุสัพธรรมโมสัพเพปิธรรมจรุทิงสัมปะปุเนยะธรรมเมอริยปเวทิเตปสันนาหุตุสัพเพปิปาริโวพุทธาสเนสมาทเวกปเวชันโตกาเลเทโวปวตุตุวุฒาวาสัตตนังสัมมิตังเมตุเมตานังมาตาปิตาอัจฉรินิจังละกันปุตกังเอวังธรรมเมนะราโชนปัจจังละกันตุสัพพทาวันที่สิบหกเทวตาอุยาคาถาตุกาปตาชนีทุกาปยาปตาชนีปยาโสกปตาชนีโสกาหุนตุสัพเพปิปาลิโนเอตวตาจมเหจมนังมุญญสมทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปิติยาทานังนันตุสัทธายาติรังละกตุสัพพทา ภาวนาพิรตาหุนตุขันจตุเทวตากตาบทที่สิบเจ็ดสุมังคลคาถาหุนตุสัพพังสุมังคลังลาคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสทิโหนตุนิรันตรังหุนตุสัพพังสุมังคลังลาคันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนะโสทิโหนตุนิรันตรังหุนตุสัพพังสุมังคลังลาคันตุเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะโสทิโหนตุนิรันตรัง บทที่สิบแปดสัพเพพุทธาปราปตาปเจกนันเจียงมังอรหันตานันตเชเชนะละขันพันนามิสัพพโสสัพเพพุทธาปราปตาปเจกนันเจียงวลังอหันตานันตเชเชนะละขันพันนามิสัพพโสสัพเพพุทธาปราปตาปเจกนันเจียงวลังอหันตานันตเชเชนะละขันพันนามิสัพพโสสัพเพพุทธาปราปตาปเจกนันเจียงวลังอรหันตานันตเชเชนะละขันพันนามิสัพพโสสัพเพพุทธาปราปตาปเจกนันเจียงวลังอหันตานันตเชเชนะละขันพันนามิสัพพโสสัพเพพุทธาปราปตาปเจกนันเจียงวลังอรหันตานันตเชเชนะละขันพันนามิสัพพโสสัพเพพุทธาปราปตา ปัจเจกานันจะยัง balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร ได้ส่งในการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดแก่ข้าพเจ้า ให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้า และวัตถุมงคลปิดตายอดเศรษฐีเหรียญ ยอดเศรษฐีเหรียญไหว้ครูหกแปด ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตร สำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ สาธุ สาธุ สาธุ